ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3
Are you ready? One, two, three, go!
ประวัติผู้ขอรับการประเมิน นางสาวขนิษฐา โกนัน เกิดเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2538 ภูมิลำเนา อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนเดชอุดม ระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
ประวัติการทำงาน ปี 2562 ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ ณ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านห้วยค้อง อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ และโรงเรียนลือคำหาญวารินชำราบ ปี 2563 พนักงานราชการครูผู้สอน โรงเรียนบ้านสะบาก อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ปี 2564 ถึงปัจจุบันรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนน้ำยืนวิทยากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ
ลำดับต่อไป ใคร่ขอรายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มของครูผู้ช่วย องค์ประกอบด้านที่ 1 การปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน และต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม มีการยึดหลักพรหมวิหารสี่ เมตตาต่อศิษย์ มีความกรุณาต่อศิษย์ มีความมุทิตาต่อศิษย์ และมีอุเบกขา จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครูตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ข้าพเจ้าได้นำวัสดุที่ใช้แล้วแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ โดยจัดทำในรูปแบบของสื่อการเรียนรู้ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน
จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าได้ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีงาม ตามกิจกรรมโครงการของโรงเรียน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้ารักศรัทธาพัฒนาวิชาชีพครู มุ่งมั่น เสียสละ อดทน ขยัน มีเมตตา องค์ประกอบด้านที่ 2 การปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าได้นำผลการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้มาใช้ในการจัดทำรายวิชาและออกแบบหน่วยการเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร ข้าพเจ้าวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคลและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ ตามธรรมชาติของผู้เรียนและบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น
จากการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียน ผลปรากฏว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น
การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ศึกษาหาความรู้เพื่อพัฒนาตนเอง เข้าร่วมประชุม อบรมกับเพื่อนครูของโรงเรียนเป็นประจำ และนำผลสรุปจากการประชุมไปดำเนินการอย่างเป็นระบบเพื่อพัฒนาองค์กรต่อไป การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มใจ เต็มกำลัง เต็มเวลา และเต็มความสามารถ
ข้าพเจ้าได้นำนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับชาติครั้งที่ 70 ณ โรงเรียนเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด โดยการสนับสนุนจากทางฝ่ายบริหารและคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ผลปรากฏว่าได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันพูดสุนทรพจน์ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น
งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา งานครูที่ปรึกษา งานพิเศษเจ้าหน้าที่พัสดุ ปฏิบัติหน้าที่เวรรับผิดชอบที่ได้รับมอบหมาย และงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ เต็มเวลา เต็มกำลัง เต็มความสามารถ การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าได้สร้างสื่อและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้ให้เหมาะสมกับผู้เรียนสอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานตัวชี้วัด การประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษาและแหล่งเรียนรู้ นำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนา นำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการศึกษาไปปรับใช้กับสถานศึกษา บริบทใกล้เคียงกันได้เป็นแบบอย่างและเป็นผู้นำ จัดทำแบบทดสอบออนไลน์ให้แก่นักเรียน เผยแพร่ความรู้ใบงานผ่านการสแกน QR Code จัดทำการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีในการค้นคว้าหาข้อมูล โดยมีจุดประสงค์เพื่อเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางการศึกษา สร้างสื่อการสอนออนไลน์ ใบงานออนไลน์ เกมการศึกษา และแบบทดสอบออนไลน์ต่างๆ
ผู้ชาย she นั้นแทนผู้หญิง You คือคุณ we พวกเรา they พวกเขา I นั่นคือตัวฉัน it มันแทนสัตว์สิ่งของ
ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ข้าพเจ้าขอน้อมรับคำแนะนำ คำชี้แนะทุกอย่างด้วยความยินดีอย่างยิ่ง เพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขพัฒนาตนเองต่อไปค่ะ